หล่นที่เดิมจุมม่า เฮ้ยเขาเรียกมาทุกคน
เฮ้ย เขาดูเฮ้ย
อาชูมา
เปิดคลิปค่ะ
ทุกคนตอนนี้เขารู้สึกได้ถึงความแก่ ดูแก่ปลอมไหม
เฮ้ยพี่
แก่มากเลยเหรอ
ยังเด็กอยู่เลย
อ้าว โอเคแก่
ผิวดีมากแต่งยากพี่
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วค่ะตอนนี้
พร้อมจะเห็นโฉมหน้าหรือยังคะพี่
ไหน ทำไมเราแก่ได้ขนาดนี้ เฮ้ยเนียนอยู่นะเนี่ยทุกคนเนียนไหมคะ ไม่เนียน ไม่เนียน ไม่เนียนนะ ก็รู้วันนี้
ถ่ายทำเชี่ยอะไร ถ่ายทำไม ถ่ายทำไม
อ่ะ
แกเป็นเอดส์เหรอทำไมหน้าเป็นงั้น
เหมือนไหมอ่ะเหมือนยายไหม
ก็เหมือนอยู่นะ
จริงเหรอเนียนปะ
ใช่ได้อยู่นะ หน้าแกดู แก่มันทุนเดิมหมดแล้วไงแก่มันทุนเดิมหมดแล้วไงแก่มันทุนเดิมหมดแล้วไง พอแต่งปุ๊บก็ ง่ายกว่าเดิม
วันนี้นะคะเราสองคนจะมาทำภารกิจทำกระเป๋าตังตกและนั้นอ่ะก็จะมีตังจริงๆอยู่ด้วยเรามาดูกันนะคะทุกคนว่าการทดสอบสังคมครั้งนี้จะมีคนเอากระเป๋าตังมาคืนเราหรือเขาจะหยิบไปเลย
แล้วฉันเป็นไรฉันไม่ขอทานเหรอ
ทุกคนวันนี้นะคะขอให้ภารกิจสำเร็จและคนเชื่อว่าเขาเป็นยายจริงๆ
โอ้เชื่อแน่ๆยายหนึ่ง <laughs> ไปละ สวัสดี
สวัสดีหลาน
แกเหมือนผีมากเลย ไม่เล่นหนังผีไป
สวัสดีขอบคุณค่ะ ขอบ
คุณน้ำเสียงกำแพงไป
ขอบคุณ
เอออันเนี้ยได้เลย
ขอบคุณค่ะอุปกรณ์ของเรานะคะทุกคนก็นี่เลย กระเป๋าตังค์นะคะทุกคน เราได้ใส่แบงค์ลงไปจริงๆนะคะทุกคนเป็นแบงค์ร้อย
พี่กระเป๋าพี่
กระเป๋าตังค์กู โคตรแย่เลย
160
160
แพงจัง
โอ้ย
ถ้าหายไปนะเสียดายเลย
ต้องให้เยอะๆหน่อยไม่งั้นมันไม่ล่อตา เราเห็นว่าน้อยๆเขาแบบสงสารเขาแบบไม่ขโมยนะ
โอเคค่ะทุกคน ไปลุยกันเลย อ๋อ
ไม่มีใครเก็บไว้เขาเลยทุกคนคือต้องดูจากกล้องดูมั้ง เขาเมื่อกี้เราอยู่ในรถเราไม่ได้ยินอะไรด้วยเห็นน้ำหนึ่งบอกว่าตอนเขาเดินไปแล้วอ่ะคนที่นั่งข้างไม่ได้สนใจนะแต่ว่ามี พี่ที่ร้านขนมมาเขาทักเขาบอกว่าเฮ้ย เหมือนกระเป๋าตังค์หล่นมั้งก็ แปลว่าเจอคนดีแล้วหนึ่ง สเปซ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับจุมากำลังเริ่มปฏิบัติการ เฮ้ยเชมีคนมา
เขาไม่เห็นพี่เขาอยู่ในรถ
อ๋อเหรอ ใกล้ขนาดนี้ไม่เห็นหรอตอนนี้จุมม่าข้ามหมดไปแล้วฮะ เขาเริ่มปฏิบัติการกำลังเดินไปนะฮะ แต่เขาเดินเร็วไม่เหมือนป้าเลยนะฮะ นี่นะเข้ามาแล้ว กำลังเดินไปนะครับ กระเป๋าหล่นแล้วนะกระเป๋าตังค์หล่นแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยโอ้คนดีอะพี่เสื้อเขียวคนดีเขาแบบเห็นแต่ไกลอะเขาขับมาแต่ไกลนะแล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็ปิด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 แต่ด่า
แป๊บนึงพี่เบอร์
ไอ้คือพี่เสื้อเขียวที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาผมได้ยินเสียงบีบแต่ใช่ไหมเมื่อกี้ปิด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 พอเห็นตั้งนานแล้วเว้ยแล้วเขาเลยบีบแต่เรียก
คนดีอะ
คนดีว่ะประเทศไทยนี่คนดียังเยอะอยู่ ตอนนี้จุมม่าเดินไปไหนของมันแล้วนะ มันเป็นยังไงครับ
ทุกคนมีคนเรียกให้ช่วยเต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
ใช่ตั้ง 3-4 คนเนี่ยเมื่อกี้อาจูมาที่เขาขับรถอยู่ด้วยเขาบอกว่าลื้อของหล่นแล้วก็พี่
จริงปะเนี่ย ทำไมไปเรียกเขาอาจุมม่า ไม่ได้ไปเรียกว่าอาจุมม่าได้ไง
แล้วก็พี่คนข้างหลังด้วยค่ะเขาบอกนี่ของหล่นของหล่นแล้วก็มีคนมอเตอร์ไซค์ขับมาบอกว่านี่แล้วก็ชี้ที่กระเป๋าแบบใกล้ๆเลยว่าของหล่นอันนี้นะสุดยอดทุกคนมีแต่คนช่วยอ่ะ
ประทับใจนะ คือฉันรู้สึกว่าฉันอยู่บนรถได้ยินเสียงแบบบีบแต่มาตั้งแต่คิดว่าเขาแบบบีบขวางทางปิดปิดปิดฉันก็งงใครไปขวางทางเขาบอกแต่สรุปไม่น่าใช่คนเสื้อฟ้าฟ้าเขียวๆอ่ะ
เออ อ๋อ
น่าจะคนนั้นบอกว่าของหล่น
ไอ้ ดีอ่ะทุกคน
โอเคครับทุกคนตอนนี้ เป้าหมายที่สองฮะจุมม่าจะเดินไปเดินเข้าเซเว่นแล้วก็ไปรอ บอกให้ไปรอหน้าประตูเซเว่น เฮ้ยพี่
ค่ะ
เฮ้ยสุดยอด คนดี
ก็เลยเซเว่นไปแล้ว
เจอคนดีเร็วมากทุกคน สุดยอดนะ คือหล่นปุ๊บเขาบีบแต่เรียกเลยอ่ะเขาแบบไม่ลังเลที่จะบีบแต่เรียกนะสุดยอดว่ะนี่ครับเป้าหมายต่อไปนะฮะ จุม่า อย่ามันเลยหล่นที่เดิมจุม่า เฮ้ยเขาเรียกมาทุกคนเรียกเฮ้ยสุดยอด รวดเร็วทันใจ พี่เดี๋ยวก่อนหันไปยิ้มแล้ว
รออีกแล้ว
เขาบอกรู้เรื่องแล้ว
มีแต่คนช่วยอ่ะมีแต่คนใจดีกันเลยทุกคนสุดยอดครั้งนี้ประทับใจมากเลยอ่ะพอเป็นกระเป๋าตังค์แล้วทุกคนดูช่วยนะคะจากคราวที่แล้วที่เขาลองแล้วของหล่นอ่ะแบบน้อยมากที่คนจะเดินเข้ามาช่วยเขาอ่ะ
คือเมื่อกี้เขาช่วยแกเร็วมากเลยคนที่ขับรถกระบะหล่นปุ๊บเขารีบบีบแล้วเปิดประตูออกมาเรียกเลย
หรอ
เออใช่ใช่อีกคนนึงที่แบบที่กำลังจะเดินออกมาแล้วเขาเดินเข้าไปหล่นปุ๊บเขารีบชี้เลยช่วยกันเลยแต่ว่าฉันเหลือบไปเห็นรถกระบะเขาเปิดกระจกแล้วเขายิ้มละ แล้วถอยรถออกไปเลย
อ๋อแล้วขันหน้าเหรอ
น่าจะรู้ตัวแล้วว่าโดน
ใช่เหรอเห็นเหรอ
เออ มือเนี่ย เดี๋ยวนี้จะปล่อยเขากลับไปก่อนโอเคก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทุกคนดูพร้อมใจกันช่วยหมดนะทุกคนเห็นไหมเมืองสยามบอกแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยทุกคนอะ friendly สุด แต่เพิ่งออกข่าวไปว่าฝรั่งโดน คนไทยขโมยตังค์มันก็มีปะปนแหละแต่ว่าตอนนี้เราเจอแต่คน ดีอะเยอะกว่านะ
อาจจะเป็นเพราะว่ากระเป๋าตังค์อ่ะคนตีความว่ามันมีค่ามากแบบต้องช่วยอ่ะต้องคืนเขาก็เลยตะโกนเรียกนะคะกล่องอ่ะเราต้องก้มไปหยิบอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบว่าการช่วยมันยากกว่าอันนี้เหมือนตะโกนเฮ้ยเข้ามาหยิบให้คนที่หล่นมาหยิบ
เทียบกับคลิปก่อนใช่ไหมที่เคยทำกล่องหล่น
ใช่ เขาจะใส่เงินไว้ในกระเป๋านะคะทั้งหมด 1,000 บาทและถ้า 1,000 บาทยังไม่มีคนหยิบแล้วก็เราจะอัพไปเรื่อยๆค่ะมาดูกันว่ายิ่งจำนวนเงินเยอะๆเนี่ยมันจะ ทำให้คนเนี่ยอยากหยิบไปหรือเปล่าหรือว่าเอามาคืนนะคะ
ไม่หล่นเหรอ เฮ้ย น้อง เฮ้ยน้องพยายามเรียก เอาน้องไปแล้ว เฮ้ยน้องไปบอกแม่ เฮ้ยเขาเรียก
อ๋อ
เฮ้ยเขาเรียก
ค่ะ
ถามลูกสาวว่าหยุดทำไมลูกบอกว่าเห็นกระเป๋าหล่น
อ๋อ อ๋อ อ๋อขอบคุณนะคะ
ตอนแรกเด็กพยายามเรียกจุมม่าแต่มันไม่ได้พูดเสียงดังนะเขาพยายามบอกเห็นเขายกมือเรียกเขาเลยไปบอกแม่เว้ย สุดยอดน้อง เด็กอนาคตแห่งชาตินะโตมาสวยแน่นอนแค่ใจสวยทุกอย่างจะสวยตามมา เป็นไงฮะ
น้องก็เรียกเขาตั้งหลายรอบแล้วแต่เขาทำเป็นไม่ได้ยิน
โอ้โห
โอ้โหแกล้งเด็กอะ
ก็ว่าแล้วนึกว่าน้อง ไม่ยอมพูดเขาเรียกได้แกแบบไม่สนใจเว้ยเขาแบบมองแกเขาพยายามเดินตามแกใหญ่เลยนะน้องอะจนแกไม่สนใจเขาแบบวิ่งหนี
อืม อืม
ตอนแรกนึกว่าน้องจะไปแล้วนึกว่าน้องแบบจะช่างมัน
อืมอืมอืม
วิ่งไปบอกแม่
อืม
แล้วแม่เขาก็มาเรียก
โห
สุดยอด
เด็กซื่อสัตย์มากๆในนี้มีตังค์อยู่1,000
เด็กดีมาก
บาทเขาไม่เอานะทุกคนคือเนี่ยโผล่มาอย่างนี้เลยนะทุกคน
คือรอบนี้ใส่ตังค์แบบหนากว่าเดิมนะทุกคนเพื่อแบบไม่เห็นว่าแบบตังค์มันเยอะนะ
อืม
แต่ว่าโห
ใช่
สุดยอดว่ะเขาไม่สนนะ
มีอย่างหนึ่งค่ะที่เขารู้สึกว่า เขาลืมไปว่าเขาเป็นคนแก่เขาไหว้แล้วก็ขอบคุณค่ะ
จบแล้ว
เขาเป็นคนแก่ไม่ได้เขายังไม่เข้าใจ feel แบบยังไงอ่ะเขาต้องยังไงขอบคุณเจ้า เขาไม่กล้าทำอ่ะ
บอกว่าจะมาหามาทั้งหมดในเคสวันนี้มีแต่คนดีนะ
ใช่เจอแต่คนจริงใจเจอคนซื่อสัตย์
ยังไม่มีใค รขโมยเลย สุดยอด
ซึ่งภาพแรกที่ทีมงานกับเราคิดเนาะเฮ้ยมันต้องมีบ้างแหละหยิบไปเลยอะไรเงี้ย
เมืองสยามดีจริงนะทุกคนแบบน่ารักน่ารัก
ต่อไปนะคะจะเป็นเปลี่ยนจากลุคคนแก่กลายเป็นลุค หนุ่มขอทาน
นี่ผมก็ใส่เศษตังค์ไปข้างในนะทุกคน ใส่สัก200
อ๋อพี่ไม่ต้องมีเยอะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวดูไม่ขอทาน
มันต้องมีเหรียญมันต้องมีเหรียญ
เดี๋ยวเอาเศษเหรียญกันผมทำเป็นเดินเดินแบบ เหน็บหนีบไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ทำเป็นหยิบของแล้วก็หล่น
ถุงขยะอันนี้ 1,000 บาทเลยนะ
ถึงเหรอ
ถึงนี้ก็มีเงินทั้งหมดเขาอยู่ที่แก
เอาใส่หมดแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โหพี่
1,000 บาท ได้ไปคือ happy
รวยเลยนะ
ขอทานที่มีเงิน 1,000 อยู่ในถุง จะไปทำร่วงนะคะทุกคน ล้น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 
อะไรใช่หรอมีคนเห็นป่ะ กูนี่แหละโจร ฮะไป
ทุกคนตอนนี้นะคะทัดกำลังวางแผนเดินไปแล้วทำของหล่นนะคะ ไปแล้ว
คนละครับ ขอบคุณครับคนละครับ ขอบคุณครับ
ช่วย
ครับผม
ไม่รู้ทำไม เจ็บคอปวดท้อง
ทำไม คนไทยใจดีจังเลยอ่ะ
นั่นดิเราเจอแต่คนใจดีอะทุกคน
แล้วเขามาแบบชิวๆเลยนะของเรานะครับ ของเรานะครับ
มันต้องยากกว่านี้ค่ะต้องเปลี่ยวๆนั่งอยู่คนเดียวเหงาๆ
หน้าเซเว่น
จริงๆ ไปแล้ว เอาไงล่ะทีนี้ หรือไม่ work
เฮ้ยมีคนขึ้นแท็กซี่ไปแล้ว
เฮ้ย 1,000หล่นอยู่แล้ว ไม่มีใครเห็นด้วยทุกคน
Mission abort Mission abort ไม่การสนใจกูเลยเขาเมิน
ทัชชี่ทัชชี่ทัชชี่เอาไงดีเงินกู เงินกูต้องมาเก็บเอง
ทุกคนเมื่อกี้น่าจะไม่มีคนสังเกตทันเลยนะคะก็เลย fail เลยทุกคน ไม่มีใครสนใจอ่ะด้วยความที่กระเป๋าตังค์อ่ะมันดูเป็นของที่ใส่เงินอยู่แล้วใช่ไหมเวลาหล่นอ่ะคนก็จะแบบว่าเฮ้ยกระเป๋าตังค์หล่นแต่พอเป็นแบบว่าถุงพลาสติก
เขาคิดว่าขยะบางทีมันไม่น่ามองเท่า
กระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์อะมันไม่เด่นอาจจะเห็นเป็นถุงเขาอาจจะคิดแบบมองเผินๆนี่ว่าเป็นถุงขยะถุงขนมที่แบบเพิ่งกินแล้วตั้งใจทิ้งหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ก็เป็นไปได้เป็นไปได้นะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
แต่ก็ปล่อยไปไม่ได้บอก
มาลองดู
ทุกคนตอนนี้นะคะทัดก็ นั่งอยู่ข้างทางนะทุกคน เขาจะให้ เฮ้ยเขาดู เฮ้ย เฮ้ยเขาดูเฮ้ยทุกคนเขาไปแล้วอะ เฮ้ย
เก็บไปเลยเว้ย
เอาเชี่ยไปไหนอะ เอ้า
เอาละ
โอ้ยเชี่ย คนไหนหยิบไปวะ คนไหนวะ ขี่จักรยานเหรอ คนขี่จักรยานเหรอ
งงเลย เขาเอาไปเฉยเลยยังใส่เห็นตังค์เยอะทุกคน เอาละงงงงง
เชี่ยคนไหนเนี่ย
เอาไงดีวะต้องไปเอาวะเนี่ย
เชี่ยตั้งหายังไม่เห็น
เมื่อกี้มีคนเสื้อดำอ่ะเขาจะ
ขี่จักรยานไปวะ
ไม่ใช่คนที่เดินตามหลังแกเมื่อกี้ ตอนแรกเขาจะยื่นให้แกแล้วเขาก็เห็นเป็นตังมั้งตอนแรกเขาจะให้แกแล้วเว้ย
อ๋อเหรอ ไอ้เชี่ย แล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะ
เขาไปแล้วเมื่อกี้เขาเดินไปเลยอ่ะ
เอ้า
ต้องไปตามวะ
ไม่ช่างมัน ไม่เป็นไรช่างมัน
หมดเลยนะ1,000 กว่าบาท
ปิดคลิปไปแล้วจบแล้ว <laughs> ไม่เหลือตังค์ให้โยนแล้ว <laughs> เฮ้ยมันเป็นแต่เราคิดอยู่แล้วนะมันต้องมีอย่างนี้เกิดขึ้นบ้างธรรมดา ไม่เป็นไรก็ <laughs> เขาไหนว่าหายไปแหละ ไปไม่เป็นไรช่างมันงานที่ต่อไป
คนแต่ภารกิจของเราต้องดำเนินต่อไปค่ะ
The show must go on ตอนนี้เราใช้เงินทั้งหมด 10,000 เลยนะ
สดร้อน
เนื่องจากว่าอันเก่าหายไปแล้วทุกคนเราเลยจัดมาใหม่อีก 10,000 บาท ดูกันว่าจะรอดไหม
โหดูแน่นจริง
ตอนนี้เรามาลองที่สุดท้ายแล้วนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันนะทุกคน กระเป๋าเนี้ยจะแบบว่าใส่เงินไว้10,000เลยคราวที่แล้วหายไปแล้ว 1,000 คราวนี้เพิ่มมาเป็น 10,000
ให้มันหายอีกรอบใช่ไหม
เขาเชื่อว่า ยากที่คนจะเอาไป แต่ต้องมาดูกันค่ะมาลุ้นดู
ไป ลาก่อน ฉันจะคิดถึงทุกคน อ้าฝนตก
เงินต้องไม่หาย เขานี้ก้อนใหญ่ด้วยทุกคน เขาเดินมาแล้วค่ะ ไม่ใครเดิน เฮ้ยเธอทำหล่นแล้วแต่ไม่มีใครเห็นเลย เฮ้ยเธอทำหล่นแล้วแต่ไม่มีใครเห็นเลยเนี่ยทาชิมันชอบทำหล่นตอนไม่มีใครเห็น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเดินมาเก็บเอง เขางงง
ไม่เขาจะออกมาให้สัญญาณกูหน่อย
โคตรมีพิรุธเลยไม่อยากจะพูดนะแต่มันมีพิรุธมากเลยนะ
ครับ ครับ
เฮ้ยมีคนช่วย
ครับ ครับ
คนช่วย
เป็นไง
พัดอันแรกแกปล่อยกระเป๋าไปแกเห็นไหมว่าไม่มีคนเดินมามองเลย
มี
ใช่หรอ
ผู้หญิงที่เขาเดินผ่านแป๊บนึงไง
แต่เขาเดินไปก่อนที่แกจะหล่นอีกนะ
ฉันลองประสานหูเขาว่าเขาได้ยินไหม
อ๋
โอ้โหพี่
สื่อให้ดูไงว่าบางทีอ่ะคนเขาไม่ว่าไม่ตั้งใจว่าเขาจะไม่บอกเราเขาแค่ไม่เห็นและไม่ได้สังเกตจริงๆ
อ แต่สำหรับเขานะคะทุกคนจากการทดสอบสังคมในวันนี้บอกเลยว่าคนช่วยเยอะมากเนาะ
ใช่ใช่
อาจจะเป็นเพราะหนึ่งแบบว่าเป็นกระเป๋าตังค์อะทุกคนก็ต้องรีบบอกอะว่ากระเป๋าตังค์คุณหล่นนะ
ใช่แล้วคือคนเมื่อกี้ที่ผู้ชายเขาเมื่อกี้คือเขาชี้ให้ดูแบบเขาไม่ได้สนใจเลยว่าผมอะแบบแต่งตัวแบบเลอะเทอะมอมแมมหรือสกปรกขนาดไหนอะเป็นห่วงนะถึงบอกเราอยู่ ใช่ไหม
แต่ท่านเขาไม่เนียนเลยเมื่อกี้
หลักๆอะพี่
แล้วก็แบบดู
ไม่มันมองไม่เห็นไม่มีใครบอกไงตอนของแกฉันเป็นคนโทรบอกแกนี่ไม่มีใครบอกฉันต้องยืนแบบทำเรื่องแบบมองเนี่ยเมื่อไหร่มันจะออกมาเมื่อไหร่มันจะออกมาวะ ทำเองหมดเลยยังบ่นอีก ไปเลย
โอ้อันเนีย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 นเฮ้ยดีใจมากๆเลยทุกคนที่แบบหลายๆคนนะคะเข้ามาช่วยนะ
ผมก็ยังเชื่ออยู่เสมอว่าคนไทยเมืองสยามยังไงก็ น่ารักที่สุด หมายถึงหน้าตาเหรอ หมายถึงความมีน้ำใจ
แกจะพูดเองตอบเองมันไม่ได้
เอาจริงๆแล้วฝรั่งตอนเขาไปเรียนที่ลอนดอนแต่ละคนพูดถึงคนไทยคือแบบว่าเป็นเมืองแบบเมืองรอยยิ้มจริงๆนะอังกฤษอะส่วนใหญ่หน้านิ่งๆกันเขาเลยแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันต่างกับคนไทยมากเขาชมเราตลอดนะ
อ๋อ สุขุม แล้วก็ครั้งหน้านะคะถ้าใครอยากให้เรามาทดสอบสังคมอะไรอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ก็บอกเลยว่าเลียวมากๆเลยนะคะทุกคนของตกแล้วคนก็แบบรีบกันบอกเนาะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลย
นี่ก็ขโมยตังค์ไปด้วย
ใช่อันนั้น
ไม่เป็นไรเขาอาจจะแบบว่า
ช็อก
ขัดสนจริงๆไงช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอยู่แล้วโควิด ก็ให้ไป
ทุกคนสำหรับเคสนั้นนะคะที่มีคนขโมยเงินเราไปนะจริงๆมันจะวิ่งตามไปเอาคืนแล้วก็ไปเอาได้นะทุกคนแต่
เหรอ
ทำไมครับทำไม่เห็นหรอ
ฉันนึกว่าคนที่ขี่จักรยานมาด้วยซ้ำ
จริงไหมเนี่ย
เกือบวิ่งตามคนนั้นแทนละ
จริงๆเราก็จะวิ่งไปเอาได้ทุกคนแต่คิดว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อปล่อยไปดีกว่า
เขาอาจจะจำเป็นจริงๆถ้าไม่จำเป็นเขาอาจจะไม่ทำก็ได้ก็ไม่เป็นไร แต่จริงมันก็ไม่ดีหรอกครับคนการที่แบบเก็บของคนอื่นไปอะเนาะมันก็ถือว่าผิดอยู่ดีแหละ
โอเคค่ะ
ถ้าเกิดคุณดูอยู่ก็รู้แล้วก็ไม่ต้องเงินแล้วมาคืนผมหรอกแต่ไปบริจาคทำบุญได้เลยนะฝากบริจาคทำบุญด้วยผมชอบทำบุญ มันเป็นคนหล่อจังวะ
ดูมีพิรุธมากเลยอ่ะสมชอบทำบุญอ๋อ
ทำบุญออนไลน์เนี่ยขึ้นมาใน
อ๋อ
Facebook สปอนเซอร์เพิ่งมารู้ว่าเนี่ยว่าวัดเขาจะลงยิง ad กันเหรอวะแต่ก็ไม่รู้ผมก็โอนไปแล้วล่ะ
อ๋อมานี้ค่ะทุกคน
เล็กๆน้อยๆ60,000 บาทนะครับ
จริงปะเนี่ย ไหนมองหน้าถ้าโกหก โกหก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แบบจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
อ๋อ
ลูกสาวว่าหยุดทำไมลูกบอกว่าเห็นกระเป๋าหล่น
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยสุดยอด รวดเร็วทันใจ
ขอบคุณค่ะ
หมดแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ